Burn ยางครับ burn ยาง burn ซะที่ไหนรถมันสะดุดอยู่ ดูสภาพครับ โอ้โหจะไปรอดว่าแค่ขึ้นบ้านกูเนี่ย โอ้โห โอ้โห สภาพครับภาพและเสียงฮะ ระดับไฮเดฟครับ คันหมดแรงครับ หัวฉีดเพิ่งทำมาได้ปีเดียวติดหมด ติดแม่งหมด ฮะ ว่าแล้วชิบหายแล้วเอาออกไงทีนี้ หักเลยครับเครื่องมือ
หมดแล้ว
หมด สูบสี่ครับเป็นไงฮะ ปกติมันต้องยกอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้มันก็ไม่ยก ยกมั่งไม่ยกมั่งยกมั่งไม่ยกมั่งนะฮะเนี่ยเจอสาเหตุแล้วครับต้นนี้ยกเร็วกว่าเพื่อนเห็นไหมต้นอื่นแม่งไม่ยก ต้นนี้แม่งยกตั้งแต่กดปอนเลยนะครับปกติมันต้องยกแถวๆนี้นะครับ นี่เป็นไงยกตรงนี้เลยปับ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 สาเหตุน่าจะเป็นต้นนี้สกปรกหรือยังไงเดี๋ยวไปดูนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ test ล้างนะครับ test ล้างสูบที่มีปัญหานะฮะ ก็เดี๋ยวดูกัน ต่อเลยฮะต่อเลย โอ๊ย ดำบันฝั่งนี้ก็ฉีดเข้าตัวนะฮะ สูบนี้กลับมาเป็นปกติเลยฮะทีแรกไม่ยกยกสูงฮะแล้วก็หยุดยกมันเป็นไรพี่สกปรกอะ สกปรก สกปรกรถจอดทำด้วยนะครับอย่างว่านะฮะ รถจอดโชว์จอดทำนานๆ ก็มีปัญหานะครับอาจจะไป ยิงทรายนู้นในนี้นะครับแล้วก็ทรายเข้าไปติดขัดอยู่ข้างในนะฮะ
ยังอีกเหรอ
ทำกันนี่ยันดึกยันดื่นนะครับ ยังมืดอยู่เลยนะฮะ ก็ พ่อเข้ามาประมาณ5 โมงครับ 5-6 โมง แล้วพ่อบอกจะเอารถกลับเลย <laughs> ไม่ได้นะครับไม่ได้มันปัญหาจริงมือสั่นมือสั่น มือสั่นยัดโด มาถึงต้นนี้นะครับล้างเสร็จแล้ว ก็กลับมาเป็นปกตินะครับ ทำความสะอาดหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับยังไม่ต้องซ่อมซีซีใช้งานได้นะครับแบบนี้ แต่ว่าต้องทดสอบในรถครับ นี่ก็ทำการประกอบกลับนะครับ สวยมากนะครับรถ คันนี้ใช้โชว์อยู่ ตามงานนะฮะ จบนะครับสตาร์ทติดเครื่องเดินเรียบนิ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฮะ เบิร์นได้ครับ ไม่มีควันขาวแล้วนะฮะควันขาวหายไปแล้วฮะเรียบร้อย เหลือควันดำตามท้องเรื่องฮะรถแต่งครับผมควันต้องดำแน่นอน